นางหมูสามชั้นทอดกับต้มถีนางหัวหมูเผาอร่อยง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มครับต้มกะทินางหมูใช้หัวหมูเผาพัทลุงครับ ตะไคร้ครับ กระเทียมหอมแดงครับ ข่าขมิ้นครับ ฉีกทุ่งต้มได้เลยครับไม่ต้องล้างไม่ต้องปรุงครับ นางซุกใส่ใบมะกรูดกับพริกครับ นางหมูสามชั้นทอดครับนำนางหมูไปล้างก่อนนะครับ ต้มถีนางหมูจัดเสิร์ฟครับ นางหมูเริ่มสุกใส่กระเทียมครับ กระเทียมเริ่มสุกใส่พริกครับ นางหมูนางวัวสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งปีโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับ นางสามชั้นทอดครับชิมครับ ต้มถีนางครับชิมครับ ผลิตโดยใจไรสั้นกันบูและดินประซิวครับต้มอบแกงทอดอร่อยง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ